ถ้าเกิดทันได้มาแถวนี้
พอหยอดน้ำกรดแล้ว เฮาก็มาเก็บเห็ด
เห็นละ
อยู่สวนเฮาจ้าพี่น้อง
คุณดำปื้น
มันคืองามกะด้อแท้
เจ้าคืองามเด้อ
ป๊า เอ๊ะ มองพี่น้อง
ขึ้นเหรอ หางออกก็ตาหยาน
หางมันออกให้หยัง พี่น้องเบิ่ง
แข็ง
อ่ะ พี่น้อง โอ้ย สวยงาม อยู่ไสมีอีกบ่ หมดเท่านี้บ่ โอ้ ข้างล่างมีอีกด้วยนี่ คิดว่าดอกเดียว นี่ มีลูกมันขึ้นมาด้วย นี่ มาลูก แม่สิอันนี้ให้ อีหล่าเป็นผู้เก็บ แม่เป็นผู้งัดให้ นี่ ป๊า
ว้าว
แข็งแล้วนางนะ กำลังงาม มา เอาทางนี้ เอาทางนี้ เก็บแบบฟินๆ พี่น้องเอ้ย สวนเจ้าของ สุดยอด อ่ะ มีอันออกนี่ด้วย อุ้ย นี่ โอ้โห
งาม
เอาเยชี้ขึ้นเด้ จะถ่ายรูปไหม เอาใส่นิ้วอีหล่านะ โอเค ไปเก็บต่ออีกที่หนึ่งพี่น้อง บ่ได้เบิดแค่นี้เด้ จริง เอ้า อีหล่าคือไปเฮ็ดให้มันหักเห็น
มันบ่ได้หัก มันหักออก
นี่พี่น้อง นี่ก็ได้หลายเติบแล้วเด้ เห็นบ่พี่น้อง ไป ไป เดี๋ยวเราจะไปเบิ่งอีกที่หนึ่ง อันข่อยกรีดยางไปแล้วเด้พี่น้อง แต่บ่เห็น มาเลาะหยอดน้ำกรดจังเห็น นี่ อันนี้มันคือเห็ดปวกพาน อันนี้หั่น นี่
สามดอก
เห็ดปวกพานตัวนี้พี่น้องเอ้ย บ่หลาย นี่ มันมีอยู่นี่เด้ รู้สึกว่าอยู่นี่ก็มีนะ นี่เด้ดอกนี่ นี่ โอ้ หางยาวชิบหายเลย มีแค่นี้ มันน้อยหลายก็บ่เอามันลูก ไป ไปต่อ ยังมีอีกที่หนึ่ง ใส่เบิ่งดู เออ แม่น คือเป็น
เอ็ดนี่
เอ็ดเป็ดอยู่